สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับวันนี้ผมอยู่ที่ฝ่าย service บริษัทเพชรยนต์ครับเมื่อวันสองวันที่แล้ว <coughs> รถ Honda เข้าเยอะเลยนะใครหารถมือสองสักคันนะครับเน้นเป็น Honda คลิปนี้ครับมี Civic นะเข้ามาสอง สองคันนะครับแล้วเดี๋ยวมี Civic สีขาวด้วยนะ Civic สีขาวรู้สึกจะเข้าวันนี้นะครับเป็น อี แอล นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น ก็จะเข้ามานะครับใครสนใจนะทักมาได้นะเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูรถมันยังไม่เข้านะครับแต่จะเข้าวันนี้แหละนะช่วงบ่ายๆแล้วก็จะมี Honda City ครับที่เข้ามาใหม่นะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับยังเป็นเจนเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ไมล์มี เก้าหมื่น มีไมล์แสนหนึ่งมีไมล์แสนต้นเริ่มต้นแค่ สองแสน ปลายๆนะสองแปดเก้า สองเก้าเก้ามีครับแบบเนี้ยนะครับ Honda City สองแสนกว่าบาทนะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท นะฟรีดาวคุณผ่อนแค่ ห้าพัน ครับแล้วก็จะมีนี่ ซี เอส อาร์ ครับ ซี เอส อาร์ สามแสนกว่าบาทนะ เอส ยู วี Crossover สีดำยกสูงนะไมล์แค่ประมาณแสนหนึ่งเอง สามหกเก้าครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะ หกพัน หน่อยๆนะแล้วก็จะมีนี่ ซี อาร์ วี สีดำก็เข้ามานะครับเจนใหม่ๆแบบนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของพวก Civic นะครับ Accord นะใครสนใจครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับนอกจาก Honda นะครับก็ยังมี Toyota อีกเยอะเลยนะครับ Vios Camry Altis Yaris หรือ Yaris Ativ นะครับเจนใหม่ๆแบบนั้นสีบลอนด์รู้สึกว่าเป็นปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ด้วยนะนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับทักมาขอรูปนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาดูคันแรกกันดีกว่าคันนี้เลยนะจอดใกล้ๆไม้ใกล้มือนะครับคันนี้ห้าสอง ห้าเจ็ดนะครับคันนี้ห้าสองห้าเจ็ดเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อน ห้าสองห้าเจ็ดคันนี้ หนึ่งจุดห้า วี ครับ หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบหกไมล์อยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เองคุณ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับไมล์น้อยครับไมล์แค่เอ่อ เก้าหมื่น ราคาสองเก้าเก้าอ่ะขอขออภัยนะเมื่อกี้ดูข้อมูลอยู่ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ City เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะปี สิบหก นะครับนี่กุญแจเป็น keyless แล้วรถสวยน่าใช้ครับโอ้คุณดูดินี่รถปี สิบหก นะแต่คุณดูภายในเขาดิ อันนี้คือแรกรับนะรถเพิ่งเข้ายังไม่ล้าง สภาพกริปมากนะ นะครับสภาพกริปมากนะไม่แค่ เก้าหมื่น กว่าๆนะครับใครอยากได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ครับที่มันจะเป็น City เนาะ gen ก่อนเครื่องพันเทอร์โบนะครับมาจัดคันนี้ได้เลย นี่ข้างหลังก็สะอาดสะอ้านเฮ้ยนี่คือแรกรับนะยังไม่ได้ล้างใดๆนะเจ้าของเดิมดูแล้วสะอาดดีมากครับใครสนใจ Honda City สักคันคันเนี้ยน่าใช้ปี สิบหก ราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สองเก้าเก้า อ่ะคุณผ่อนอยู่ ห้าพัน บาท บวกลบนิดหน่อยนะคุณผ่อนอยู่ ห้าพัน บาทครับคันแรกใครสนใจรีบมาจัดนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับตัว วี นี้ได้ล้อแม็กแบบนี้แล้วนี่ นะครับ HondaCity ครับเข้ามาสามคันนะ นะครับแล้วยังมีปีสิบเก้าก็มีนะปียี่สิบก็มีถ้าเป็นปียี่สิบจะเป็นเครื่องตัวพันเทอร์โบแล้วอ่ะเจนนี้ยังเป็นเครื่องพันห้าอยู่การดูแลรักษานะครับพันห้าดูแลรักษาดีกว่านะครับทนกว่าแต่พันเทอร์โบมันก็จะประหยัดน้ำมันกว่านะครับก็จะมีแบบเป็นทางเลือกให้พี่ๆเนาะสนใจแบบไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ทะเบียนห้าสองสี่เก้านะตะกี้ไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพันนะราคาสองเก้าเก้า คันนี้ห้าสองสี่เก้าเอ้ยคันนี้ไมล์อยู่หนึ่งแสนกับอีก สามพัน นะไมล์เยอะกว่า หกพัน โลครับ ราคาเท่ากันถ้าจะเอาไปเอาคันนั้นก่อนก็ได้อันนี้คือแรกรับเข้าใหม่เหมือนกันผมว่าล็อตเนี่ยสภาพกริบมากเลยนะ นะครับไม่ใช่แค่สองคันนี้นะคันอื่นก็สภาพดีนะแรกรับมันไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีรอยแบบเขาเรียกว่าขูดหรือแบบกันชนมีรอยอะไรแบบเนี้ยนะครับสภาพดีครับคันนี้ นะเดี๋ยวเปิดภายในให้พี่ๆดูด้วยนะกุญแจอยู่นี่นะครับกุญแจไม่ keyless กดค้างเปิดท้ายได้ นะครับอ่านี่เห็นไหม อ่าทะเบียนห้าสองสี่เก้าครับ รถสวยน่าใช้ครับปีสิบหกนะคันนี้ปีสิบหกกุญแจ keyless แล้วเรียบร้อย นะภายในสะอาดสะอ้านคุณดูดิ เฮ้ยผมว่าโอเคนะคันเนี้ย นะครับไมล์หนึ่งแสนกับอีก สามพัน เบาะตึงๆเลยนะครับเบาะตึงๆนะครับรถสวยน่าใช้นะกดค้างเปิดท้ายได้นะสำหรับตัวกุญแจเนี่ยข้างหลังแทบไม่มีคนมานั่งเลยมั้ง นะครับสภาพดีนะ เป็นเบาะออกสีครีมนะครับ อ่าคันนี้ก็สองเก้าเก้าเหมือนกันนะผ่อนประมาณ ห้าพัน บวกลบนิดหน่อยนะผ่อนประมาณ ห้าพัน ครับสนใจรีบมาจัดรีบมาจองกันได้อ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้ครับ Vios นะรู้สึกเป็นตัวมิดปียี่สิบเปล่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้ทะเบียนเจ็ดเก้าหนึ่งสี่มาเดี๋ยวดูปีเลยดีกว่านะภาษีต่อหกเก้าเรียบร้อยครับ อ่าใช่คันนี้ เป็นรถปียี่สิบนะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดครับรู้สึกว่าไมล์ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไปดูเลขไมล์ให้นะคันนี้ราคาอยู่สามเจ็ดเก้านะเท่าที่ผมจำได้นะ นะไมล์มาแสนหนึ่งอ่ะประมาณนี้นะครับทะเบียนเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ครับ Vios หนึ่งจุดห้า มิดนะคันนี้ได้ปีใหม่ๆหน่อยนะปีประมาณสองพันยี่สิบครับ มาเดี๋ยวเช็คให้เลยนะเข้ามาเมื่อวานนี้ครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งพันครับปียี่สิบ หนึ่งจุดห้า มิด นะคันนี้ราคาอยู่สามเจ็ดเก้าเองนะสามเจ็ดเก้าก็ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย นะฟรีดาวคุณผ่อน หกพันสามร้อย ครับได้ปียี่สิบไมล์มันแสนโลพอดีอ่ะนะครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนครับนะปีค่อนข้างจะใหม่นะอันนี้ก็ใหม่กว่าซิตี้ตะกี้สี่ปีเลยนะครับราคาแพงกว่าประมาณ แปดหมื่น บาทนะก็ค่าเสื่อมปีละ สองหมื่น ผมว่าโอเคนะถ้าคุณคิดว่าค่าเสื่อมเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันเนี่ยปีละ สองหมื่น ก็เฉลี่ยเดือนละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะที่มันจะแพงกว่าแต่มันมันมันใหม่กว่าสี่ปีคิดง่ายๆครับก็ใช้ได้นานกว่าสี่ปีถูกไหมนะครับมีกล้องถอยจอทัชสกรีนครับเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยฟังก์ชันนี้จะครบกว่านะจอกลางมีกล้องถอยมีเบาะหนังแล้วนะครับแบบนี้สนใจทักมาแล้ว Vios ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องความคุ้มครับเรื่องความทนนะครับป้ายแดงมันออกมาหกเก้าเก้าอ่ะตอนนี้อยู่สามเจ็ดเก้านะครับ Vios รุ่นยอดนิยมครับเก๋งเล็กพันห้านี่ขายดีสุดในเพชรยนต์ก็ Vios นั่นแหละนะครับแล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่าตัวมิดเนี่ยมันแทบไม่มีแล้วนะนะครับแล้วเดี๋ยวมีตัว High เข้ามาด้วยตัว High คือท็อปสุด ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ประมาณแสนต้นต้นแสนสองนะคันนั้นสามเก้าเก้านะครับตัวท็อปสุดเลยนะภายในจะได้เบาะดำแดงครับมี push start แล้ว สามเก้าเก้าก็ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะคันนี้ผ่อน หกพันสามร้อย ต่างกันสี่ร้อยบาทสนใจแบบไหนทักมาได้ครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูก่อนสีดำเนี่ยมันจะเข้าวันนี้นะ ที่บอกไปมันจะเข้าพร้อมไอ้ซีวิกสีขาวไมล์แปดหมื่นนะครับอ่า อี แอล นะคันนะใครสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักมาได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาดูยาริสเอทีฟกันบ้างคันนี้ทะเบียน สี่เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เอทีฟ นะคันนี้เอ่อไมล์ห้าพัน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันครับ หนึ่งจุดสอง Smart นะตัว New นะครับปียี่สิบสี่ปลายปีจดยี่สิบห้า น้ำไมล์ห้าพันโลนะครับไมล์ห้าพันโลนะห้าแสนสองหมื่นเก้าพันครับผ่อนอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นกับหกร้อย นะกุญแจครบครับสองดอกนะมีกุญแจสองดอกนะไอ้ดอกที่สองนี่ยังมันอยู่ในห่อพลาสติกอยู่เลย นะครับใครสนใจคันนี้มาจัดได้ไมล์ห้าพันโลนะกล้องถอยมีนะครับยังไม่ลอกพลาสติกออกเลย นะครับเบาะสภาพดีนะเป็นเบาะหนังครับ นี่ใครสนใจคันนี้มาจัดได้ไมล์อยู่ ห้าพัน โลครับ ปียี่ปียี่สิบสี่จุดยี่สิบห้า นะเอทีฟครับน่าใช้นะแอร์แบ็กมีหกใบนะล้อแม็กแล้วเรียบร้อยครับแล้วสีนี้นะครับดูแล้วสั่งง่ายครับมันเป็นบรอนเทา ปกติถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นบรอนเงินแบบ Vios อย่างนี้ใช่ไหมมันจะสว่างกว่าแต่เนี่ยมันจะเป็นบรอนเงินที่แบบมันดูเข้มขึ้นนะครับดูแบบว่าสปอร์ตนะรถสวยน่าใช้ใครสนใจมาจัดได้นะคะคันต่อไปคันนี้ทะเบียนเจ็ดสามสองหกเดี๋ยวผมขอเช็ค ราคาก่อนนะรถเพิ่งเข้า เจ็ดสามสองหกนะครับสักครู่นะ เจ็ดสามสองหกคันนี้ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปียี่สิบเอ็ดครับไมล์แสนหนึ่งราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ห้าหนึ่งเก้านะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเบาะดำคอนโซลดำครับไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะ ทะเบียนเจ็ดสามสองหกครับ ห้าหนึ่งเก้าผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันแปดร้อย ประมาณนี้แหละนะครับใครสนใจ Altis ครับมีเพียบนะที่บริษัทเพชรยนต์มามาดูคันนั้นกันดีกว่า บี อาร์ วี ไหม บี อาร์ วี ราคาสามเก้าเก้านะปีสิบเก้า นะครับ บี อาร์ วี แบบนี้นะครับไมล์ประมาณแสนหนึ่งอ่ะ นะแสนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับปีสิบเก้านะอันนี้เป็นห้าที่นั่งครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ครับมันก็บอดี้แจ๊สอ่ะนะแต่มันทำให้แบบว่ายาวขึ้นนะเบาะหลังพับได้อันนี้เป็นแบบห้าที่นั่งนะครับแล้วคุณดูข้างหลังพื้นที่นี่นั่งเล่น นั่งเล่นอะไรกันได้เลยนะคุณดูดิ นะครับโอ้โหกว้างมากโอ้โหเดี๋ยวขอเปิดข้างหลังให้ดู นะครับอันนี้เป็นแบบห้าที่นั่งนะ เนี่ยคุณดูดิ ทำอะไรดีอะข้างหลังปู ที่นอนนอนใช่ไหมนะครับกว้างมากนะครับ บี อาร์ วี เนี่ย นะมันเป็นแจ๊สครับที่โครงสร้างมันยาวขึ้นนะเบาะพับได้นะครับสี่สิบ หกสิบนะเบาะหนังแล้วเรียบร้อยมีจงมีจอนะครับสามเก้าเก้าปีสิบเก้าครับคุ้มครับคันนี้แหลกหลังคามีนะสนใจก็รถอเนกประสงค์ก็ บี อาร์ วี มาจัดได้นะครับคันนี้ก็น่าใช้ครับ ปีสิบห้านะครับ หนึ่งจุดแปด เอส ครับ เอส ยู วี Crossover สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เองนะคุณมีงบ สามแสน กว่าบาทอ่ะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทคุณมาจัดคันนี้ได้เลย นะครับสามหกเก้าปีสิบห้าไมล์ก็ไม่เยอะนะแสนหนึ่งนะครับนี่ให้ดูภายในสวยไหม นะครับจอกลางมีนะครับไมล์แค่แสนหนึ่งนะเบาะหลังก็พับได้นะเบาะลายกราฟิกสวยๆเลยนะครับเบรกมือไฟฟ้าครับ push start เรียบร้อยกุญแจ keyless นะครับเป็นทรงแบบคูเป้แบบนี้เนาะนะครับเปิดด้านบน เบาะพับได้ นะครับ เอช อาร์ วี ครับ เอส ยู วี Crossover ขับเท่ๆครับ สามแสนกว่าบาท นะนี่ ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเอ่อแฮชแบ็กนะที่มันยกสูงแล้วได้เครื่องพันแปดข้างหลังกว้างครับเบาะหลังพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะสนใจคันนี้ครับราคาดีนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เองปีสิบห้าไม่ไม่เยอะนะแสนหนึ่ง นะไม่แสนหนึ่งครับสนใจมาจัดได้นะคันนี้ผมเชียร์นะผมว่าสภาพแรกรับมันสวยเลยนะครับรถสวยน่าใช้นะเอาติดโฉมแบบนี้ก็เดี๋ยวทยอยเข้านะครับ ปีสิบแปดปีสิบเก้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทยอยเข้ามานะไมล์ประมาณแสนต้นนะราคาก็ประมาณสามกว่าเอ่อสามกว่าสามเจ็ดเก้า สามแปดเก้า สามเก้าเก้าแล้วแต่เลขไมล์นะครับแล้วก็ถ้าไมล์แบบห้าหกหมื่นก็ สี่แสนเก้าพันนะครับใครสนใจเอาติดเจนประมาณนี้นะครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับทักมาได้คันนี้ล่ะคันนี้สามหกแปดศูนย์เดี๋ยวขอดูสคบก่อน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ไอ้คันนี้น่าใช้นะเป็นตัวมิดครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ตัวมิดก็มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนอะไรต่างๆให้คุณครบแล้วนะครับเบาะหลังพับได้เบาะสีดำคอนโซลสีดำครับทะเบียนสามหกแปดศูนย์นะฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะเบาะปรับไฟฟ้าแล้วกล้องถอยจอทัชสกรีนมีนะครับน่าใช้ครับคันนี้ หนึ่งจุดแปด มิดนะฟรีดาวผ่อนประมาณ เก้าพัน เก้าพันสองร้อย ไหมประมาณนี้นะครับทะเบียนสามหกแปดศูนย์ครับอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มาจัดได้อ่ะมาดูตัวนี้ตัวนี้ผมว่าราคาถูกนะ ห้าแสนเออทะเบียนห้าศูนย์หนึ่งหก สี่เก้าเก้าไหมไมล์แสนหกตัวปียี่สิบเอ็ด Smart ขอเช็คก่อนอ่ะไม่ใช่นะคันนี้ไมล์แสนสองนะคันนี้ราคาห้าสองเก้าคันนี้จะเป็นปียี่สิบครับ ปีสองพันยี่สิบนะเพิ่งเข้าครับ หนึ่งจุดแปด Entry นะครับปียี่สิบไมล์แสนสอง นะฟรีดาวว่าผ่อนอยู่ประมาณเท่ากับคันตะกี้เลยถ้าจะเอาจริงนะผมว่าคันมิดตะกี้คุ้มกว่า นะครับ สิบเก้าจุดยี่สิบ แต่มันได้เป็นตัวมิดไงตัวมิดฟังก์ชันมันดีกว่านะครับคันนี้ จากใจเลยนะไม่ค่อยคุ้มนะถ้าคุณเอาคันนี้คุณไปเอาไมล์แสนหกแล้วมันปียี่สิบเอ็ดดีกว่าใหม่กว่าปีเป็นไฮบริด Smart สี่เก้าเก้าเองคันนี้ห้าสองเก้าผมว่าแพงไปหน่อยนะถ้าจะเอานะสองคันนี้เทียบกันคันนี้คุ้มกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ใช้งานจริงฟังก์ชันมันดีกว่านะครับดีกว่าแบบทุ่มๆเลยอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่า นะคันนี้ก็ไฮบริดพรีเมียมนะครับปีรู้สึกจะติดจองไปแล้วปียี่สิบเอ็ด นะอ่ะใครสนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง แล้ว Vios นะที่ราคาถูกๆแบบเนี้ยราคาประมาณสองแปดเก้า สองเก้าเก้านะครับมีอีกเพียบนะ สิบคันได้นะครับไมล์ประมาณแสนสามแสนสี่แสนเจ็ดอะไรประมาณนี้นะสองแปดเก้านะครับ หนึ่งจุดห้า เจ หนึ่งจุดห้า อี ปีประมาณสิบแปด นะครับแล้วก็ถ้าคุณอยากได้ตัว Entry นะ ที่มันเป็นปีสิบเก้านะครับสิบปียี่สิบอะไรเงี้ยมีนะครับราคามันประมาณสามต้นๆ Vios ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมว่ามันน่าใช้นะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่งจองซื้อสดนะครับ จองมานิดเดียวเอง ลูกค้าจองมานิดเดียวเอง จองมา ห้าหมื่น บาทนะครับ จอง ห้าหมื่น บาทเมื่อวาน คันนี้มาอยู่ แปดหมื่น ปี ยี่สิบ ครับ เบาะสีดำคอนโซลสีดำรถสีขาวนะครับ คันนี้ไมล์น้อยและสภาพดีมาก นะ ลูกค้าจองมาแล้วเมื่อวาน จองมา ห้าหมื่น บาทนะครับ ซื้อสดรอรับรถเลยนะ เดี๋ยวปรับสภาพ ไม่กี่วันสองวันนะ เดี๋ยวแจ้งตรวจรถให้ด้วยนะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ อัลติสสีขาวยังมีอีก นี่ดูคันนี้ไหม อันนี้ก็อัลติสสีขาวทะเบียน ห้าเจ็ดเจ็ดสองรู้สึกคันนี้ไมล์แสนสามราคา สี่เก้าเก้า นะ สี่เก้าเก้า ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย ครับ สนใจมาจัดมาจองได้นะครับสำหรับอัลติสยาริสอะไรแบบเนี้ยมีเยอะนะครับเพชรยนต์มีเยอะครับ นี่คันนี้ สามหนึ่งศูนย์แปด นะก็ Vios เนาะอันนี้น่าเป็นตัว E เปล่าหรือตัว J นะเดี๋ยวขอเช็คก่อน สองแปดเก้า ตัว J ครับ ไมล์แสนกว่าๆผ่อนอยู่ สี่พันแปดร้อย นะราคาประหยัดนะคันนี้นะครับ rate สองแปดเก้าจะผ่อน สี่พันแปดร้อย แต่คุณต้องเครดิตดีนะ สกอร์ A สกอร์ B คุณผ่อน rate เนี้ย แต่ถ้าคุณเครดิตไม่ดีมันก็จะขยับหน่อยนะครับอ่ะคันนี้เลยโคตรน่าใช้ครับ ปี สิบเก้า ไมล์ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ Vios ครับ หนึ่งจุดห้า มิตรสีเทานะสีเทาแบบเขาเรียกว่าเทาเข้มนะครับไมล์อยู่ ห้าหมื่น นะราคา สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า ก็ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย นะฟรีดาวคุณผ่อน หกพันสามร้อย เอง นะครับรถสวยน่าใช้นะอ่ะ รถล็อกครับเดี๋ยวขอเปิดให้ดูดีกว่า นะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะฟังก์ชันครบอะ สีหายากด้วย นี่ภายในก็ rose gold เนาะสี rose gold มีกล้องถอยจอทัชสกรีนเบาะหนังแล้ว นะครับสนใจก็มาจัดมาจองได้นะราคาดีครับสามเจ็ดเก้านะแล้วคุณได้ไมล์ห้าหมื่นอ่ะมันหาไม่ได้บ่อยๆนะไมล์น้อยๆแบบเนี้ยนะครับแล้วก็คันต่อไปคันนี้โอ้อันนี้คือ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมครับ Camry นะคันนี้ก็ ตัวเขาเรียกว่ารองท็อปในใน gen ไม่ได้ change นะป้ายแดงมาเกือบล้านเจ็ดนะมี Adaptive Cruise Control ครับมี Sunroof นะมีแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกออกนอกเลนไมล์แสนสองครับคันนี้ทะเบียนหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ฟรีดาวราคาอยู่เก้าเก้าเก้านะฟรีดาวผ่อนประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดประมาณเนี้ย นะสนใจก็มาจัดมาจองได้นะแคมรี่ตัวท็อปอะไรต่างๆมีนะครับเรามีหลากหลายนะครับใครสนใจรถมือสองสักคันนะครับเพชรยนต์มีให้พี่เลือกชมเลือกใช้คันนี้ลูกค้าจองไปแล้วนะจองมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับซื้อสด นะเดี๋ยวรอปรับสภาพเสร็จนะครับสำหรับโคโรล่าคอสนะไฮบริด จี อาร์ นะครับไฮบริดพรีเมียม จี อาร์ นะครับรุ่นอื่นมีนะครับใครสนใจรถมือสองสักคันก็ทักมาได้ที่เพชรยนต์ครับวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่ล้วนๆหวังว่าชอบกันนะ Honda เยอะเลยนะนี่ก็ บี อาร์ วี คันนะปิดท้ายที่คันนี้ดีกว่า บี อาร์ วี ขาว สามเก้าเก้าเนี่ยตามที่ผมบอกเลยสเปคเดียวกับคันเมื่อกี้เลยนะคันนี้ปีสิบเก้าไมล์อยู่ หนึ่งแสน กับอีก เก้าพัน เอง ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะอันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วคันเมื่อกี้ยังยังปรับสภาพอยู่นะใครสนใจ บี อาร์ วี ครับโอ้โหกว้างมาก นะกว้างมากนะเรทสามเก้าเก้าผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญานะสนใจรุ่นอื่นๆก็ทักมาได้นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ